มันมีเคสหนึ่งของคนรู้จักของลูกทีมครูดาเองอยู่ที่สุราษฎร์แล้วเขารู้จักพี่คนหนึ่งแล้วพี่คนหนึ่งเนี่ย บาดเจ็บสาหัสนะเธอ นอนโรงพยาบาล เกิน20วันอะ30วันเป็นเดือนอะนั่นถือว่าบาดเจ็บสาหัสนะ แล้วเขาเป็นฝ่ายถูกเขาจ้างทนายเรียกร้องคู่กรณี ขึ้นศาลไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อย แล้วด้วยความไม่รู้คุณดูนะครูดาพูดหลายครั้งแล้วนะคะไม่ได้บูลลี่ใครไม่ได้เพื่อที่จะรับใคร ในแต่ละสาขาอาชีพ ก็จะมีความเก่งเฉพาะด้าน
ความไม่รู้ก็มี
มีความเก่งเฉพาะด้านทุกคน หมอ เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับ การรักษาคน หมอก็จะเก่งเฉพาะทางหมอคนนี้เอาหมอสูตินารีหมอคนนี้หมอฟันหมอคนนี้หมออายุรกรรมหมอคนนี้หมอรักษาโรคทั่วไปเห็นไหมเขาจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่อง ทนายก็เหมือนกันค่ะ ทนายบางคนเชี่ยวชาญในเรื่องของ คดีครอบครัว ทนายบางคนเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ และทนายที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ต้องเป็นทนายที่เรียนทนายฟ้องประกันมา หลายคนไม่มีความรู้ไปจ้างทนาย ทนายบางคนด้วยความเคารพค่ะ เขาไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกรมธรรม์เลยสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันภัยเลย เพราะเขาไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้ แต่ทำไมไปรับงานนี้ก็ไม่รู้ แล้วคุณไปจ้างเขา แล้วเขาก็ไปขึ้นศาล เคสนี้ คุณรู้ไหม ศาลตัดสินให้เท่าไหร่ เขาเป็นฝ่ายถูกนะเขาเจ็บสาหัสมากกว่าลูกของคุณ M&M นะนอนโรงพยาบาล30 คืนนะ ศาลตัดสินให้ คู่กรณีจ่าย10,000 กว่าบาท 15,000คุณราฟังเมื่อกี้เนี่ยก่อนขึ้นไลฟ์เนี่ยก่อนขึ้นไลฟ์แล้วเนี่ย แล้วศาลบอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้คุณต้องเตรียมหลักฐานมา ว่าคุณบาดเจ็บอะไรยังไงบ้างเอ้าไอคนที่จ้างทนายแล้วก็บอกว่าเอ้าก็เราไม่รู้ต้องเตรียมหลักฐานคิดว่าจ้างทนายแล้วทนายต้องเตรียมให้จัดให้จบคุณเห็นไหมหลักฐานการรักษาพยาบาลก็ไม่มีอันนู้นอันนี้ก็ไม่มีสักอย่างก็ครูดาบอกแล้วว่าเวลาขึ้นศาลศาลจะตัดสินตามพยานหลักฐานเท่านั้น เมื่อคุณไม่มีประวัติการรักษาไม่มีหลักฐานอะไรไปยื่นไม่มีอะไรไปแสดงเลย เขาจะให้จ่ายยังไงอะ แล้วทีนี้ฝั่งทนายก็บอกว่าอ๋อพี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่านั้นเดี๋ยวเราค่อยไปฟ้องอาญาเอาอีกทีก็ได้ครูดาบอกฟ้องอาญาอะไรวะ หรือเขาสื่อสารผิดวะ หรือคนนั้นสื่อสารผิดครูดางง ครูดาบอกโอ๊ยตายแล้วตายแล้วไม่ทันแล้วแล้วทีมงานของครูดาบอกสงสารเขามากเลยครูดาทีมงานโทรมาปรึกษาเนาะบอกว่าคนที่รู้จักเขาเนี่ยอันนี้เคสนี้ยังทันอยู่ไหมครูดาบอกไม่รู้ว่ามันขึ้นสู่ขั้นตอนไหนเลย เสียค่าจ้างทนาย แล้วขึ้นศาลแล้วเป็นฝ่ายถูกด้วยนะเจ็บเยอะด้วยนะ ได้มา10,000 กว่าบาทค่าทนายยังไม่พอเลย ฟังแล้วก็ท้อแต่ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามคุณก็เลือกจะเชื่อเอาก็แล้วกันนะคะบางคนบอกทนายพูดแบบนี้อ่ะครูดาแล้วแต่คุณค่ะ แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยครูดามีครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประกันภัยรถยนต์ สิทธิ์ในหน้าตารางกรมธรรม์ครูดาค่อนข้างเรียนมาค่อนข้างเป๊ะ ครูบาอาจารย์ครูดาอยู่ในวงการวินาศภัยนี้ กว่า 25 ปีเป๊ะเรื่องนี้ค่ะกรมธรรม์ความคุ้มครองตรงนี้ค่ะแต่ถ้าคุณจะไปเชื่อคนอื่นหรือโอ้ทนายบอกมาแล้วแต่คุณค่ะ แต่ครูดาบอกแล้วนะถ้าในสายทนายครูดาเชื่อทนายฟ้องประกันเขาเรียนด้านนี้โดยเฉพาะเขาจะรู้เกี่ยวกับกฎหมายเขาเรียกจราจรทางบกแล้วก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ พวกนี้จะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ ตรงเนี้ย ถ้าอย่างนั้นอะเป๊ะทนายที่เรียนทนายฟ้องประกันอะ เขาจะเชี่ยวชาญด้านนี้เลยถ้าแบบนั้นอะ เคลียร์ไม่เคลียร์